ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการไต่ระดับตั้งแต่ง่ายจนถึงผู้เชี่ยวชาญนะครับ เอ่อ ผมจะแนะนำเป็นอาวุธชุดเกราะก่อนนะครับ อาวุธที่ผมใช้จะเป็น เอ้ย ต้องแนะนำตัวก่อนเลย เออ เอ่อ ต้องมี Berserker นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นระดับ Legendary ก็ได้นะครับ ระดับ Heroic ก็ได้นะครับ ครับ ก็มีตัว Berserker สัก สักสี่ สี่ถึงห้าตัวนะครับ ก็พอ พอแล้วนะ <laughs> หรือจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อาวุธของ Berserker นะครับ ที่ผมใช้จะเป็นอันนี้นะครับ ดาบลุกไหม้ ไม่ อันนี้จะเพิ่มเป็น เอ ที เค นะครับ แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ส่วนนักธนูผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับ เพิ่มตีเร็วแล้วก็มีโอกาสที่จะใช้ Thunderbolt ก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมใช้นะครับ ส่วนพาลาดินสองตัวนี้ผมเลี้ยงไว้เฉยๆครับ <laughs> เลี้ยงไว้เฉยๆ โอเค ส่วนชุดเกราะ ชุดเกราะผมจะใช้เป็นของวาคิลี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เสื้อเกราะต้องใช้เป็นตัวนี้ครับ เพิ่มเดฟและ เอช พี ครับ หัวใจของราชสีห์ ก็เพิ่มเลือดเพิ่มเกราะให้ hunter ของเรานิดหน่อยนะครับ ส่วนถุงมือจะใช้เป็นถุงมือของวาคิลี่ครับ เพิ่ม เอ ที เค แล้วก็เพิ่ม Attack Speed นะครับ แจมว้าวครับ รองเท้าก็เหมือนกันครับ นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมชุดเกราะผมใส่ประมาณนี้ทุกตัวเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วไอ้จุดฟาร์ม ผมจะฟาร์มบ่อนี้บ่อเดียวเลยครับ ตั้งแต่ระดับง่ายเลยครับ จนมาถึงผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งบ่อนี้จะ drop ของทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างในเกมเลยนะ ทุกอย่างที่เราใช้สร้างอาวุธชุดเกราะนะครับ นี่ครับ อาวุธก็จะเป็นแกนของแวมไพร์ครับ ราชาแวมไพร์ ผงเวท ผงเวทนี่ drop ทุกบ่อนะครับ แร่ไทเทเนียมก็ drop ทุกบ่อครับ แกนแวมไพร์ก็ drop ที่บ่อนี้นะครับ เอา hunter ของเราทุกตัวมารวม รวมที่ เอ้ย รวมที่บ่อนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละมั้ง <laughs> ก็เมื่อเราขึ้น จากระดับง่ายขึ้นมาธรรมดานะครับ ให้เราลด ตรงนี้ครับ ลดลงเหลือขีดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำอาวุธให้ Berserker ของเราครับ นี่ครับ ทำอาวุธอันนี้ให้ Berserker นะครับ ไล่ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ แล้วเราก็ค่อยเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังเพิ่มไม่ได้ เพิ่มขึ้นไป Hunter ผมอยู่ไม่ได้นะครับ เมื่อ Hunter เรา เหมือนมันเดินชิวนะครับ เดินอย่างเงี้ย เดินไม่ค่อยจะได้ตี มอนนะครับ ถ้ามันเดินชิวเนี่ย เราก็ค่อยเพิ่ม ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ฟาร์ม เราฟาร์มทำของ ให้ทำดาบให้ Berserker ของเราทุกตัวเลยนะครับ เราทำมาทีละสองสามอันนะครับ แล้วเราก็เลือกอันที่ดีที่สุดให้ Hunter ที่ดีที่สุดของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน ไอ การอัพ อาวุธนะครับ นี่ครับ ตีบวกอาวุธ ไม่ไม่จำเป็นต้องตีบวกยี่สิบนะครับ เราตี ตัวหลักตัวแบกของเราเนี่ย เราตีสักสิบก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ตีไป ทีละตัวทีละตัวนะครับ ให้มันบวกสิบ เมื่อบวกครบทุกตัวนะครับ แล้วเราก็จะ จัดบวกยี่สิบเลย แต่ถ้าบวกสิบทุกตัวแล้วมัน เราเปลี่ยนระดับแล้วเรา ไหวนะครับ เราสู้ได้แล้วก็ เปลี่ยนระดับไปเลยครับ ไม่ต้องมาฟาร์มระดับต่ำๆนะครับ หมดเลยยัง <laughs> โอเค เหลืออะไรครับผมคิดก่อนสักครู่นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะ ที่ผมทำก็ประมาณนี้ผม ใช้เวลาประมาณสี่วันนะครับ สี่วันก็ขึ้นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตอนที่อยู่ระดับง่าย เราก็ มันมันจะฟาร์ม บ่อนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า hunter ของเรามันยัง งอกง่อยอยู่นะครับ <laughs> ก็ทำอาวุธให้มันครับ ผมใช้เป็นไอ้นี่นะครับ ดาบไวกิ้งนะครับ ทำง่ายๆครับ แกนของออกครับ กับแร่ มันจะเป็นแร่อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ระดับง่าย <coughs> นะครับ เป็นแร่ทองแดงนะครับ ทำอาวุธให้ hunter ของเราสู้ได้แล้วก็ มาฟาร์มตรงนี้เลยครับ drop ทุกอย่างที่เราใช้นะครับ อ่า ไม่เชื่อเนี่ยดูไวคิลี่นะครับ ปีกของซากิบันนะครับ drop ที่บ่อนี้นะครับ เขาของ demon ก็ drop ที่บ่อนี้นะครับ ทุกอย่างเลยนี่ใช้เหมือนกัน แล้วก็เสื้อเกราะที่ใช้เพิ่ม def เอช พี ก็ เหมือนกันครับฟันของเชือกพาย แล้วก็ ผ้าพันแผลก็ drop ทุกบ่อนะครับสามบ่อ แล้วก็ที่นอนนะครับ เราไม่ต้องใช้ขนของ Lycan นะครับ ใช้ของเป็น ฟันของแวมไพร์เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะร้านเหล้าที่ มันจะเพิ่มเอ่ออารมณ์นะครับ ผมไม่ได้ซื้อมาเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ ที่จำเป็นก็ความหิวและก็ เอช พี นะครับจำเป็นมากเลยนะครับ ในการฟาร์มของ hunter ของเรา แล้วก็ตอนฟาร์มทิ้งไว้ตอนกลางคืนนะครับ ทำ ผ้าพันแผลไว้สัก พันสองพันนะครับ แล้วก็ ไอ อาหารอาหารทำไว้สัก พันพันห้าพันห้าก็น่าจะพอนะครับ ทิ้งไว้ทั้งคืนส่วนที่นอนเนี่ย ทำไว้สักห้าหกร้อยก็พอนะครับ ถึงตอนเช้าแน่นอนครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็บอสนะครับ เออ บอสเนี่ย เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับ ปล่อยมันเลย นี่ผมไม่ค่อยได้ตีบอสนะ เดี๋ยวให้ดู ชื่อนี่ บอสระดับ แรกตีไปครั้งหนึ่ง ทีนี้ผมตีไปเจ็ดครั้งผมลองตีดู สู้ได้ผมก็เลยตีกะว่าจะเอา ทำอาวุธบอสสักหน่อย ไม่ได้นะครับ มันไม่ drop <laughs> แล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้ตี ส่วนบอส บอสระดับยากหรือระดับอะไรวะ <coughs> นี่ระดับยอดฝีมือนะ บอส บอสระดับยอดฝีมือตีไปสองครั้ง และเมื่อเราขึ้นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราควรที่จะฟาร์มบอสแบบรัวๆเลยนะครับ ถ้า เราฟาร์มไหวนะครับ เพราะว่าเราต้อง เราต้องใช้เป็นไอเทมบอสในการขึ้นระดับทุกยากนะครับ เอ่อ จะขึ้นทุกยากต้องใช้เป็น Berserker ใช้เป็นขวาน ขวาน cri นะครับ ที่จะเข้า damage cri มันจะไออะไรวะ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เออ ขวานตัวนี้ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนนักธนูก็ใช้เป็นนี่ double attack มันจะยิงทีละสองครั้ง แล้วก็ Paladin Paladin ใช้เป็น อันนี้นะครับ ค้อนของโอดินนะครับ ส่วนสายเวทก็เป็น อันนี้นะครับ สำหรับใครที่ปั้นสายอื่นมานะครับ แต่ผมปั้น Berserker มานะครับ เอา Berserker เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามัน ตัวแบกต้นเกมนะครับ บอกเลยว่าแบก แบกแบบโคตรๆเลยครับ ถ้าเล่นจากสายนักธนูหรือสายเวทสาย Paladin เนี่ย มันฟาร์มช้าครับ แล้วก็ช่วงนี้เราก็คัด hunter ของเราเลยนะครับ ตัวไหนที่ค่า status ไม่ดีเราก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ออกไป เก็บตัวดีๆไว้นะครับ เอ่อหมดหรือยัง โอเคก่อนจะขึ้น ทุกอย่างต้องใช้ชุดเกราะบอสนะครับ แนะนำเป็นเกราะ ดูดเลือดนะครับ ชุดเกราะดูดเลือด ถุงมือดูดเลือดนะครับ รองเท้าก็ดูดเลือดนะครับ พอขึ้น ทุกอย่างเราก็จะพอสู้ได้นะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นทุกอย่างผมจะมาทำคลิปอีกทีนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมด เพียงเท่านี้ ละมั้ง <laughs> เอ่อ เอ่อ พี วี พี เออโอเค พี วี พี นะครับ เราก็ลงไป ลงแบบไม่ต้องหวังผลนะครับ ลงใส่ hunter ลงไปเลยครับ เพื่อเอาของ นิดๆหน่อยๆนะครับ เอ่อ อะไรอีกวะ อืม พี วี พี ก็ลงไป ไม่ต้องจริงจังกับมันมากครับ ลงไปเพราะว่ายังเรายังอยู่ระดับต่ำอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ